นี่ปลาที่ใส่เบ็ดได้หมานอยู่อันทางกะละมังนี่แม่ตู้หมักรสดีหมักเกลือนะผงชูรส
หนึ่งผักหวานหวาน มีปลาจ้ะ ซึ่งหนึ่งแต่ห้องก่อนจ้ะ ใส่เลย บักกอกไว้ไว้ลงไปพี่น้อง
บ่ได้ต้มดอก
ปลาเด้อพี่น้องมันเด้อพี่น้องกินนึ่งปลาดุกนำกันจ้ะแซ่บๆ
จ้าสวัสดีตอนเช้าๆเด้อมื้อนี้ ยามเบ็ดหมานมื้อนี้ นี่ตู้มาคั่วไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลาที่คั่วไว้แล้ว หมักรสดีหมักเกลือไว้แล้วจ้า นี่ปลาที่ใส่เบ็ดได้หมานอยู่ อันทางกะละมังนี่แม่ตู้ หมักรสดีหมักเกลือนะผงชูรส หมักเรียบร้อยไว้แต่เมื่อคืนนี่มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งก็หมักตอนเช้า อันปลาดุกนี่ แม่น้องไผ่สิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง จักสิเฮ็ดเมนูหยังก็รอแม่น้องไผ่ก่อนเด้อจ้ะสิสิเฮ็ด สินึ่งตั้งแต่ปลาอั่นขอกับอยู่กะละมังนี่ก็สิกินบ่หมดมันมาหลายแล้ว สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดอีกคาบรุ่นล่ะที่จ้ะไม่จั่งใดจั่งเดี๋ยวให้แม่น้องไผ่มาก่อนแม่ตู้หมักไว้เรียบร้อยแล้วอยู่กะละมังนี่ นี่แม่น้องไผ่น้องไอ้หาเก็บผักเก็บหยังมานึ่งหมู่หมักไว้แล้ว มากินนึ่งปลานำกันเด้อจ้ะมื้อนี้บ่ทันสุกดอก เดี๋ยวรอผักนำแม่น้องไผ่แม่น้องไอ้ก่อน
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ ไปยามมัน ปลาหมานพี่น้อง
โอ้แต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
เบิ่งแหน่ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่
แม่นถือว่าหมานอยู่นี่
มื้อนี้เราสินึ่งปลาดุกจ้ะ
วัยรุ่นว่าอยากให้นึ่งปลาดุกนี่ล่ะมันจังแซ่บ
พู้น
นึ่ง มื้อนี้ปลาแนวอื่นบ่ต้องเอาไปรวมดอกว่าตินึ่งแต่ปลาดุกไปโลดจัดหนักจัด
เพราะว่ามีมีปลาแข่อยู่เด้
โอ้ ห้อยถ้าผัดซานปลาแขนั่น
ปลาแข่แม่น้ำโขงแม่น้องไผ่สิว่าสิอั่นผัดกะเพรา
อืม ถ้าผัดแต่แกงซะ มื้อนี้แม่น้องไผ่
อันนี้นึ่ง
นึ่งปลาดุกสู่กินมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆ เดี๋ยวพอรุ่นไป เก็บผักกันเด้อ
เอา
หาเก็บผักเคียงปรุงเคียงแต่งก่อน
ไป
นึ่งปลานี่ก็ขาดดอกแคบ่ได้ครับ ดอกแคใบแค
ก็ไข่ตัว ก็ไข่ตัวละวัยรุ่นเป็นอันอยู่ใกล้ๆ
แม่นพอได้อยู่ได้กินก็ดีแล้วล่ะ โอ้อยู่งานสูงๆเด้มีตัว
อันนี้มันเกิดเอาเองเด้
หึ
อัน
ได้หลายเติบไป
ใบมัน อันนั้นมันปลิวมามันมาเกิดเอาเอง
โอ้
นี่
โอ้งามแล้วมีตู้
จ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีเป็นทางการ
แม่นอันแม่น้องไผเฮ็ดตกลงเฮ็ดปลาหยังล่ะเฒ่า
ฮึ ว่าข้อยว่าอยากเฮ็ดแต่ปลาดุกละมื้อนี่ปลาคอปลาเข็งบ่ต้องเอาใส่เลยเอา
เต้ เต้ ข้อยว่าแม่สิเฮ็ดอีกเมนูหนึ่ง
หนึ่งกินแซ่บๆปลาดุกยักษ์ใหญ่นี่
ก็บอกพี่น้องว่าเดี๋ยวให้แม่น้องไผมาก่อนหาแต่แม่น้องไผเฮ็ดอีกเมนูหนึ่งพะนะ
เด้อ เด้อ บ่บ่ข้อยอยากกินนึ่งปลาดุก
หนึ่งอยากนึ่งปลาดุกไงติ
แม่นปลาดุกใหญ่ล่ะ
นี่ ได้ใกล้สิเต็มตาหน่อยแล้วล่ะ
หือไปอะ
ยังสิเอาได้เหรอ
โอ้ยมันกองเอาก็ได้ตัวมันสิหักซะ
นี่ นี่ล่ะสำพ่อข่อยว่าบ่ให้มันต้นสูงมันเอากินยาก
เออบ่เป็นหยังดอกให้มันมีแล้วดีแล้ว เอาละเฒ่า ต้นนั้นแหน่ต้นนี้แหน่เดี๋ยวมันสิหักก่อน เที่ยวหลังเราได้หลายเดี๋ยวจัง
โอ้
คันยามมาเอาไม้เราจังกองเอา
นี่เด้
นี่ล่ะ
นี่ข่อยอยากได้ดอกแคแดงๆอยู่เพิ่นเพิ่นว่ามัน
โอ้ยมันแซ่บบ่มันคือบ่เคยกินจักเที่ยเดี๋ยวนี้
เพิ่นว่าแซ่บอยู่เด้ผู้ลางคนว่ามันเป็นยา
เจ้ จักแล้วผู้นี้ยอดมันจุโรกิเดอยู่มีตู้
เอายอดมันนำติ
เทิงๆนี่ เอามีตู้เก็บผักก่อนเด้อครับ
เอาอัน แม่น้องไผ่ว่าเอาตะไคร้ไปนำพะนะ
เอาไปโหลดจักสามสี่หัว เอาใบมันไปห้องหม้อนำ ห้องผักห้องหม้อ
ตะไคร้ก้อนนี้เกิดเกิดใหม่ๆอ่อนๆอยู่
สิหอมใส่กัน
ผักอีตูนำก่อนเด้อ
ไปหนึ่งใส่กัน
หอมผัก
หอมห่วยๆตัว
ผักหอมหลายๆเนี่ยหอมดี ผักอีตูก็กำลังเป็นดอก
เด็ดคันบ่อยากเห็นเป็นดอกก็เด็ดหมู่ซ้อมดอกมันละออกมันจั่งสิได้อันนั่นนั่นสิบ่ได้เป็นดอก
มันสิโป่งติแม่นบ่
แม่ตู้กล้าผักนั่นแหน่ผักอันนี้แหน่อยู่ แม่นหยังนั่นซุมไว้บักพริกติ
แม่นบักพริกอัน
โอ้
พริก
อันอันอันแท้ฮะ
ขี้หนู บักพริกขี้หนูก้นสั้น
อืม ไป สำนั้นล่ะมีตู้
อันอันหนึ่งอัน กำลังติดเอามานำแม่วันศิลป์
ฮะเอาไปซอยไปตำไปหั่น นี่ถาดนี่ครับนี่ ถาดปลาดุกล้วนๆนี่ สินึ่งตอนเช้า พร้อมใส่ดอกแคผักอีตูตะไคร้ แต่ว่าถาดปลาคอปลาเข็งนี่สิจงไว้ก่อนครับนี่เก็บไว้ก่อนมันหลายแล้วก็สิจงไว้ถ้าเก็บกินเที่ยใหม่เนาะ จั่งใดก็ให้แม่น้องไผลงมือคือเก่าแล้วครับ เอฟ ซี สุหม่องสุบ่อนโอ้ยอยากกินนึ่งปลาเด้มาเด้อมาเด้อพี่น้องถ้ามากินนึ่งปลานำหมู่พญรุ่นเด้อมื้อนี้
แม่น้องไอ้มาแล้วได้หยังมาแน่
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า เก็บผักมาคือกันล่ะพี่น้องได้สายบัว ได้ผักหอมผักอันนี่แหม
ที่ประตูกับลุงรุ่นเจ็บอันดอกแค่ไว้แล้ว
ผักหอม แล้วเก็บมาและติ โอ้นี่ก็มาตืมกันพี่น้อง
ไป เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิตำเครื่องก่อน
อืม
สิหั่นตะไคร้ตำจ้ะ
ตำเครื่องคือเก่าล่ะแม่นบ่แม่น้องไผ
เครื่องสมุนไพร ปลาดุกล้วนล้วน
ปลาดุกเผือก <laughs> นึ่งแซ่บคักปานหยังแล้วปลาดุกบ้านเฮาพี่น้อง อืม นึ่งปลาดุก หมู่ประยันยามหนูได้บ่บุ มื้อเช้านี่ลุงรุ่นหมานอยู่ติหมานอีกคือเก่าติ
หมานอยู่ ยามเช้าได้สองโตพะนะน้องไผว่า
ปา ดหมานคือเก่าเนาะ
ยามคืนว่าว่าได้โตส่ำแมวน้อยเนี่ยน้องไผเดะนี่ว่าเจ้าเจ้าสิส่ำใด
โอ้ <laughs> ถ้าเบิ่งนำกันลุงรุ่นสิออกมากันครัวอยู่เนาะ อืม ข่าตะไคร้พริกแห้งหอมแดง ครบไปกระเทียม
กระเทียม
เครื่องตำเครื่องจ้ะ ตำเครื่อง
ไปว่าแต่
ทางนี้ป๊าดมันหลายโพดประตูใส่น้ำเต็มหม้อพี่น้องมันก็ปูมใส่ผักใส่อันนั่นเฮาตัวนั่น
ว่าปลาดุกตัวใหญ่ย่านมันเปื่อย
บ่ต้องใส่หลายปานนั้นมันปูมใส่ผักเฮา หือ เขียนเอิดเถิดคือเก่าล่ะพี่น้องบัดนี้เกี่ยวออกแล้ว ข้าว เกี่ยวข้าวแล้วเราสิเฮ็ดหยังบัดนี้ แล้วข้าวแล้วก็ หาก้นปูเท่านั้นเนาะพี่น้อง ขุดปูขุดนั่น โอ้ปูหลายหลายเดะปีนี้ ผักเรา ซึ่งหนึ่งเอ้ยมีครบอย่างพี่น้อง
ผักต่างหาก
ผักต่างหากเดี๋ยวมันหลาย หนึ่งผักหวานหวาน
อันนี้ อันนี้ปลาจ้ะ
ของอีตูใส่
ผักกาดมาพร้อมเนี่ย
หยังลุงรุ่นได้หยัง
เอาปลา
เอามาน้ำ
ตอนนี้ก็เต็ม
เต็มเต็ม
เจ้
ซึ่งเราเพีย
แล้วได้มาอีกโอ้
เต็มแล้วนี่ใบมะกรูดหัวหอม
เออ
เรียบร้อยแล้ว
กระเทียม
อ๋อหอมแล้วก็ได้มาอีกตำแล้วตำแล้ว
เทียม
เนี่ย
ใบมะกรูดได้ไป
ได้ครบเครื่องแล้ว หยังกาแฟ
ไปเราถึงเรื่องปาก
ฮะ
บ่ทันไป
มา
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปหาใบต้นหอมต้นเหือมันนี่ครับ
กาแฟ <laughs>
ไปเขาเดียวเถอะนี่
ไปไส
ไปงานเพิ่น
สิ เอ้ยปลาดุกเผือกพี่น้อง พู้นน่ะมึง มีแต่ตัว
หันข้างใส่กัน
ใหญ่ อืม พู้น ซึ่งหนึ่งมีแต่ปลาดุกคักๆเด้อจ้ะนี่
ผักอีตูห้องก่อนจ้ะ
อืม ห้องเผยตูตำเครื่องใส่ หนึ่งเปื่อยๆหอมๆ
สมุนไพรเฮาลงจ้ะบัดนี้
ไผ่โรย เครื่องสมุนไพรลงไปนี่ สุดเท่านั้นล่ะพี่น้องหนึ่งนี่ หนึ่งแบบนี้ยามใดแซ่บยามนั้นเนาะ
แซ่บ
ตำแจ่วบักพริกดิบ
ตำแจ่วบัก บักกอกเด้มื้อนี้
ใส่บักกอก เก็บมาอยู่มื้อเช้าไปอั่น ยามเบ็ดพ้อบักกอกสุกเต็มอยู่พี่น้อง ตำแจ่วบักพริกดิบใส่จักหน่อยนี่โอ้ยสุดเท่านั้นแหละเนาะ
มือขวดลงจักหน่อย ไปข้างเฮาบัดนี้
เนาะ เอาเอาทีนี้ มา ไฟก็กำลังเดือดน้ำกำลังเดือด อากาศหนาวเด้อจ้ะลมเย็นดีคัก
เดี๋ยวสิเอาผักกาดมาใส่ลุงรุ่นอยู่ค่ะเราซื้อมา
อืม เดี๋ยวก็ยุบดอก
คั่วพริกจ้ะ
คั่วพริกคั่วหอม กระเทียม เอาสิตำแจ่ว แจ่วบักกอกเด้อจ้ะมื้อนี้
แต่ว่าแจ่วบักกอกทางเมืองเลยเพิ่นใส่ไข่เดะ
อ้าว
<laughs>
<laughs> บ่เอาดอกเด้อ <laughs> สูตรใส่ไข่พี่น้อง
ใส่ไข่พร้อม
<laughs> สูตรใส่ไข่นี่ เอาสูตรบ้านๆเรานี่ล่ะ
สูตรบ้านเราคั่วคั่วตำแจ่วใส่ปลาแดก
อืม
ชูรสน้ำปลา
อืม
แล้วก็บีบบักกอกใส่จ้ะ
แล้วซั้นตั่วบีบบักกอกใส่ปลาแดกตอนใส่ซั้นตั่วเนาะโอ้ยสุดเท่านั้นแหล้วกินกับนึ่งปลาหอมๆพอเอาไปขัวพริกเรา
แซ่บ พอแล้วล่ะ
พอแล้วไปตำแจ่วเถาะ
หอมแล้ว
มาตำแจ่วบักกอกกันพี่น้องโอ้ยลมก็แรงเนาะลมแรงคัก
ลมหนาวเนาะ
อืมลมหนาวก็ดีกว่าฝนอยู่ดอก
แม่นอยู่
ฝนตกต้องฟ้าวนำข้าวอืมพอปรุงไปเรา
เดี๋ยวตำแหลก ๆ จักคราวก่อน เอาเร่งข้าว
อืมหิวข้าวแล้วปลาก็สิสุกๆโอ้ยหอมห่วยๆแล้ว
แม่น ฮะ
แต่ว่า
ปลาแดกพ่อน้อยจ้ะ หมดไปหลายปุกแล้วล่ะ
เดี๋ยวพอ อือ
เอาตอนใส่นำแหน่มื้อนี้
หมดก็สั่งตั่วแอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม <laughs> รู้จักเดะ <laughs> รู้จักอยู่เดะล่ะแอดพ่อน้อย
รู้จักอยู่ <laughs>
<laughs> หนึ่งสองสามน่ะ
เอาตอนใส่หลายหลายโลด
ตอนใส่ อืมอย่าลืมเด้อพี่น้อยพี่น้องหมดก็สั่ง <laughs>
หมดก็สั่งพะนะ
แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามคือกันล่ะอืม
เอาบ่สั่งก็ส่งมาให้กินแหน่พ่อน้อย <laughs> ปลาแดกหมด
<laughs> ปลาแดก
ชูรสใส่จ้ะ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว
ฮะ ไผมาน้อบัดนี้
เออ
อ๋อน้ำปลาลงจักหน่อยจ้ะ
อ๋อ หือ
ยั่วบัดนี้
อ้วนๆยั่วลงไปบักกอกเด้บักกอก
เดี๋ยว
ติ <laughs> อย่าลืมบักกอกลงไปอีกอืม
นี่บักกอก บักกอกเราฝานลงไปเลยจ้ะ
อืมจักสองหน่วยติคือ
สองหน่วยพู้นแหล้ว
อืม
อื้อ ถูกกลิ่นบักกอกก็อยากเอาข้าวเหนียว
ตุ้ย
คุ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง
<laughs> เอาฟ้าวตำฟ้าวตำหิวแล้ว
โอ้ย หิวข้าวฟ้าวมาเด้อ ผู้ใดไปทางใดบัดนี้ก็ได้
<laughs> บักกอกสองหน่วยลงไปพี่น้องอืม
หอมฮ่วยฮ่วยพี่น้องหอมบ่
หอม
หอมหอมหอม
หอมบักกอกอืมแซ่บแล้วบัดนี้นะอืมปลาเราก็สิสุกแล้วใส่ลงไปโอ้ยเบิ่งพี่น้องพู้นน่ะบู๊ยแจ่วบักกอกสองหน่วยอืมเรียบร้อยจ้ะ
แจ่วปลาแดก พู้นน่ะ มาเด้อจ้ะบัดนี้
อืมเบิ่งนึ่งปลาเราบัดนี้
ก่อนเด้อผู้ใดบ่มา
เปิดเบิ่งปลากันนะ
ผักนี่คือสิสุกแล้วล่ะ
โอ้ กวาดปลาหอมบ่พี่น้องหอมบ่โอ้ยเป็นตาแซ่บคักหอมห่วยห่วยอยู่นึ่งปลาดุกเฮาแหมเอ้าสุกแล้วเฮาก็สิบ่พอกินละติ
สุกแล้วสุกแล้ว พ่อตัวถ่าลุงรุ่นก่อน
อืมไป
เอา
สุกแล้วบัดนี้เฮา
มาบัดนี้
กินร้อนๆนี่ล่ะโอ้ยผักเฮาซึ่งหนึ่งก็หยอบลงหมดพี่น้อง
แสดงว่าน้ำล้นถัง
เอาผักออกก่อนอืม
ไหลจอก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 เลย สิบ่ได้ต้มบ่พะเนี่ย
โอ้ยปลาเด้อพี่น้องบัดนี้ ขีบเลยติเฮา
ขีบเลย
โอ้ย นึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลา
เย็บ
เทลงเลยนั่นละเทลงไว้
แต่แซ่บคัก
เออนั่นละจำแล้ว
อืม
อึบ
มาเด้อพี่น้องกินนึ่งปลาดุกนำกันจ้ะแซ่บๆน้องเนี่ยพี่น้องเป็นตาแซ่บคัก กินกับแจ่วบักกอก ตำใส่ปลาแดกพอน้อยซอยเดิมจ้ะปลาแดกตอนพู้นโอ้ยเป็นตาแซ่บคักมาเด้อจ้ะมากินนำกัน โอ้ยซิมมันกันน่ะลุงรุ่นว่าเป็นตาแซ่บคักแท้ลุงเนี่ย
สิซิมตัวขาวซิมตัวดำวัยรุ่นมักตัวดำนี่ล่ะ
ปลาดุก โอ้ยตัวใดก็แซ่บหมดพี่น้อง อืม ปลาดุกเผือกเพิ่นว่าโอ้ยคุยกับแจ่วบักกอกจักหน่อยเนาะ เอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
สุดเท่านั้นแหละเนาะกำลังหิวๆ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน อืม
จั่งใด
แซ่บ มามากินนำกัน
มาเด้อจ้ะ กินนึ่งปลา
ปลาใดเนาะ ไปยับเข้ามา
นึ่งปลาดุกไง นึ่งปลาดุกยักษ์
บ่ยัก
อืม
เว้าบ่ทันได้จ้ะหิวข้าว
<laughs> ของแห้ง
หากินพ้อกันมื้อเช้ากับน้องไผ่ <laughs>
ธรรมดาแล้วน้องไผ
น้องไผ่กับลุงรุ่นกับหมานคือกัน
เอาไปใส่หนูมัน
พอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ยหาอยู่ให้กิน
ตำแจ่วบักกอกนี่แซ่บ ขนาด
คันเข้าหน้าหนาวข่อยไปให้
ยกหัวมันต่อไป แต่ยังไม่ตัว
อืม
แตกไปเบิ้ลแล้วอาบน้ำอุ่นน้ำร้อน
มือแตก
แต่ยามอาบอาบดีดี พอยามนั้นมุนอุกโลกว่ามัน
ให้ดอกเงี้ยได้มีน้ำอุ่นเนาะ <laughs>
นั่น
ทางนี้ต้มเอา
ต้มเอาเด้อ
สมัยก่อนฉันเอาใส่กับปุกตั้ง
มาต้มแล้วพี่น้อง
ตากแดด
มดลูกน้อยๆ
อาบเย็นๆไปแล้ว อืม โอ้จากๆ
หนาวอะไรก็ไม่อยากอาบเลยเนาะไผเนาะ สาดน้ำเต้นด้วงหมดแล้ว <laughs> แจ่วบักกอกคักอยู่
หนาวก็หนาวขึ้นมื้อเดียวแล้วเอาโลดเนาะ อยู่ดีๆร้อนอยู่ดีๆมันหนาวปึ๊บ ปรับนำก็บ่ทันพี่น้อง
จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อจ้ะทุกคน อากาศเปลี่ยน คุยแจ่ว
ยากนะนำผู้มีลูกน้อยหลานน้อยแล้วเนาะ
แม่น
สมัยแต่กี้โอ๊ย
แม่หนาวก็ได้ห่มแพรให้ลูกเติ้นลูกว่าติ
อากาศน้อย หนาว อืม
คือน้ำลูกยันแต่ลูกหนาว
ยามแต่ลูกหนาว เที่ยก็หลับหนีจาก <laughs> หลายเลยเลี้ยงลูก
คือเมตัวเลย
ผ้าห่มผู้ใหญ่บ้านแจกแต่ปีนั้น
อืม
ห่มดีดี
ในห้องมองผู้ใหญ่บ้านล่ะ <laughs>
เอามาอีกนี่เด้อว่าติ
อุ่นดีคัก <laughs> ผู้ใหญ่เลาย้านเราหนาว
แม่น
เราห่วงเราเป็นห่วง
เพิ่นเอามาแจกเรือนละผืนละผืน
เป็นโครงการตัวสมัยนี้
ได้ห่มเท่าเดี๋ยวนี้บ่
โครงการแล้วเราเหลือโตน
เหนียวหลาวตัวใหญ่ๆไปหนองไผ่แหน่ ฮะ กินตัวนั้นล่ะ
<laughs> ผู้น้อยกินตัวน้อย ผู้น้อยกินตัวน้อยนะ
เห็นว่าบ่หาน้ำก็กินน้ำแหน่เนาะไผตัวนี้ใหญ่เนาะแม่นบ่
จักหน่อยก็สิอยากกัน กินหนูหนองไผ่
แม่น
น้องไผก็ว่ากินตัวนั้นล่ะตัวน้อยๆ <laughs>
คือวางสั่นแล้วลูกว่าได้ติ
ข้าวก็ติดมือ
เขา
ข้าวใหม่
เขาติดมือมันถึงใหญ่ไปหนาตัวเพิ่นว่า
อ่อนเนี่ย อืม ข้าวใหม่เรา
กินผักให้มันครบน้องไผ่กินผักบ่ล่ะลูก กินผักนำ
เน้นทางตอน
มันจั่งได้วิตามิน
จะได้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี สุหมองสุบอลแล้วครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแค่ ทุกกดติดตาม เช้านี้มื้อนี้พยรุ่นโอ้แม่น้องไผ่หนึ่งปลาถือว่าสุดยอดครับหนึ่งปลาดุกใหญ่กับแก้ว ปลาสอยหัวตัดของพ่อน้อยซอยเดิมหาจะ อยากกินอยากซิมก็ลองพิมพ์เข้าไปครับพี่น้อง ทางแฟนเพจ Facebook เช้านี้มื้อนี้พยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า